สิ้นกันยาฝนสั่งฟ้าเมฆมัวมอง น้ำในคลองเหมือนน้ำตาพี่อาสัน กบเขียดน้อยเสียงร้องก้องรำพัน ดังใจฉันคร่ำครวญหวนละเมอคร่ำครวญหวนละเมอ ลมหนาวมาเหมือนอุราแทบขาดร้อน เพียงเว้าวอนเสียงฝากลมข่มใจเธอ จากคนคอยฝันใจลอยห่วงเสมอ จากใจเพ้อรักเธอยิ่งสิ่งใด จากใจเธอรักเธอและจริงใจ บ่เมากับมวนได้พ่อแม่พี่น้องโอ้ย <coughs> ฮ้องโดนบ่ได้ไอกำลังซ้อมอยู่ <laughs> เงาะป่ามาแล้วมาเอาแนวมันไปหว่านมาเอาแนวขี้คร้านไปไว้ถ้าถูหลังให้แม่เฒ่าโปร่งโป่งชึ่ง มาพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้นำเสนอเมนู ซุปเห็ดเฟียงหรือเห็ดนางฟ้าก็บ่ฮู้คือกันเนาะพ่อแม่พี่น้องแล้วก็มีทอดไข่ค้างคืนแต่เมื่อคืนนี่เนาะ ว่าสิบ่อัดคลิปดอกเอามากินด่างยายกลมไฮไลท์มันบ่ได้อยู่ซุปเห็ดเนาะครับมันอยู่นี่บักลิ้นฟ้า แล้วก็มีผักกะแยงซื้อมาปลูกมากินนำ5 บาทนี่ผักกะแยง เดี๋ยวสิลองปลูกใส่ขวดเบิ่ง เฮ็ดเฮ็ดมาพ่อแม่พี่น้อง อันนี้ปลูกเองนะครับพระตำปรึง แก้ความดันนะครับ ต้านอนุมูลอิสระ เลือดลมขับดีคือหยัง แล้วก็มี ยอดบักกอกคือเก่านะครับเนาะ อันเนี้ย บ่เว้าหลายยายห่างยัดว่าซั่น โอ้ยอ่อนซ้อนนี่เนี่ยบักลิ้นฟ้าหรือบักลิ้นไม้นะครับ ทั้งเบิดนี่50 บาทไปสแกนคนละครึ่งก็25 บาทรวมผักกะแยงนำ อ้าวงัดงัด ซื้อสำเร็จรูปมาเอากล้องอยู่ใส่ละกล้องนี่ ลวกเอาเนาะบ่ได้เผา มาเด้อทุกคน ทอดไข่ คุยใส่ซุปเห็ดเลย ผักกะแยง ยอดบักตูม และตำปึ้ง แซ่บขนาดครับ มาเด้อ สู่ผู้สู่คน เนี่ย บักลิ้นฟ้า มันย่างแซ่บเลยแหม สองฝัก 15 บาทแม่ยายกลุ่ม เนี่ย ฝักนี่บ่ทันลวก ว่าสิเผาเอา แล้วขี้คร้านดังไฟมื้อรุ่นก่อน อ้าว เอฟซีทุกผู้ทุกคนมากินข้าวนำกันเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็พอไปส่ำนี้ล่ะ มันยาวหลาย เกรงใจพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่ง บ๊ายบาย เฮ็ด เฮ็ด จะ จะ